คันนี้ X L S ครับ เป็นรุ่นใช้กุญแจไข เดี๋ยวเรามาทำระบบแท้เป็นปุ่มสตาร์ทกันครับ ติดตั้ง keyless ครับ ล็อกรถครับ พร้อมกระจกพับครับ X L S คลายล็อกครับ ตัวนี้เรามีไฟใต้กระจกด้วยนะครับ โอเคครับ ล็อกก็ล็อกตรงนี้ก็ได้ครับ ครับคลายล็อกครับ ครับ สตาร์ทรถเหยียบเบรกนะครับ สตาร์ทรถได้ครับ มีกุญแจสองดอกนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มี cruise control เนาะ กดทำงานแล้วนะครับ วิ่งไปที่ความเร็วที่เราพอใจแล้วเราก็กดเซตนะครับ จะลดความเร็วก็กดนี้ก็ได้ครับ หรือเหยียบเบรกมันก็จะหายไปนะครับผมไอตัว cruise control ครับ ส่วน limit ก็ตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยากให้มากกว่านี้ก็กดขึ้นครับ นี่นะครับ กดอีกทีมันก็จะหายไปนะฮะ แล้วก็พับกระจกนะครับ กดพับคลายเสียวางแก้วเนาะ โอเค ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ